สวัสดีคุณดูท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Big Wheelie ของพี่ยูนะครับผม วันนี้ผมก็จะไปร้าน gpridershop นะครับผม ร้านของ พี่ก๊อฟนะครับ ย่านรามอินทรานะครับผม โอ้ยรถโคตรติดเลยนะโอ้ย รถติดกระแดดนี่ แม่งเป็นของคู่กันจริงๆ ไม่ค่อยอยากจะขับมาเส้นแจ้งวัฒนะเลยนะครับ เป็น อะไรที่แบบโคตรทรมาน พอดีวันนี้ผมมีนัดนะฮะ มีนัดกับร้าน เอ่อ ให้ไปเปลี่ยน โซ่กับสเตอร์หน้าหลังเลยนะฮะ ซึ่งสเตอร์หน้าสเตอร์หลังเนี่ย ผมก็ จะใช้เป็นของ AFAM นะครับ AFAM มันอ่านอย่างนี้ปะวะ <laughs> อ่านไม่ไม่ถูกเหมือนกันนะ ใช้เป็นของ AFAM นะครับ ส่วนโซ่เนี่ย ผมใช้เป็นของตัวท็อป อาร์ เค ใช้เป็นของ อาร์ เค นะฮะ XW Ring นะครับ เป็นสีดำหมุดทองนะครับผม เป็นตัวท็อปของ อาร์ เค เลย พอดีวันนี้ผมไม่มีเรียนนะฮะ ก็เลย เอารถมาทำนะ ก็ราคาของสเตอร์หลังเนี่ยของ AFAM อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ประมาณ สามพัน กว่าบาท สเตอร์หน้าก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้นะฮะ ของ AFAM เหมือนกัน แล้วก็ราคาของโซ่ RKxwring สีดำหูทองนะครับ ราคาก็ประมาณ หกพันเก้าร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อย ร้านอยู่แถวรามอินทรานะฮะ ก็พอดีผม สั่งของไว้นะฮะประมาณ สิบกว่าวันนะฮะแล้วก็ ที่ที่ร้านก็โทรมาให้ไป ไปเปลี่ยนนะครับผม โอ้โหรถโคตรติดเลยวะ โอ้โห แดดก็ร้อนนะเนี่ย โอ้โหท้อเลยกู เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงร้านแล้วนะฮะแต่ เจออย่างนี้เข้าไป เลยเอสโซมาก็ ใกล้ถึงร้านแล้วนะฮะ โอ้ยเลยเลยเลยโอ้โห เลย ชิบหาย โอ้ยจอดสไกลเลย
อ่ะอันนี้ก็ คือ ชุดที่เราไว้เตรียมจะใส่นะครับผม ก็จะมีสเตอร์หน้า อันนี้เป็นชุดสเตอร์หน้านะของ AFAM นะครับ ราคาก็ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ AFAM นะครับสเตอร์หน้า แล้วก็ มีสเตอร์หลังโอ้โหน้ำหนักโคตรเบานะเบามากจริงของ AFAM เหมือนกัน เป็นสีไทเทนะฮะ นี่อันนี้คือด้านหลัง ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพันสองร้อย ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ น้ำหนักเบามากนะครับ แล้วก็ พระเอกของเรานะครับ วันนี้ก็จะเป็นโซ่ อาร์ เค นะครับ อาร์ เค นะครับ ห้าสองศูนย์ นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น ห้าสองห้า น้ำหนักก็จะหนักกว่าอันนี้นะฮะ นี่เป็นตัว X XW Ring นะครับ XW Ring สีดำหมุดทองนะครับ เป็นตัวท็อปของ อาร์ เค เลยนะ เบ็ดเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ราคาประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการใส่นะครับ ว่าร้านเขามีวิธีการใส่ยังไงนะครับ ไปไปดูกันเลย
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
โอเคนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้ววันนี้ ก็เปลี่ยน เป็นเนี่ยนะสเตอร์ของ A Farm ใช่ไหม สเตอร์ A Farm ข้างหน้าด้วยแต่ว่าไม่เห็นแล้วปิดไปแล้วแล้วก็ เป็นโซ่ อาร์ เค ห้าสองศูนย์นะฮะ ดำหมุดทองเป็นตัวท็อปเลยครับ อ่าก็ต้องขอบคุณร้านพี่ก๊อฟนะครับ จี พี Rider นะครับย่านรามอินทรานะครับ ร้าน จี พี Rider นะครับผมแล้วก็ขอบคุณโซ่โซ่นะครับ อาร์ เค นะครับ XW Ring แล้วก็ ชุดสเตอร์นะครับทั้งหน้าหลังของ A Farm นะครับที่ ให้ติดตั้งให้กับรถผมนะวันนี้ แล้วก็เดี๋ยว เราจะกลับบ้านกันนะ
ก็ใช้เวลาประมาณโห สี่ถึงห้าชั่วโมงได้นะครับเพราะว่า ติดตั้งเสร็จแล้วก็ต้องเช็คน็อตเช็คเช็คเอาโอ้ย พันหมดแล้ว อมลูกอมมา ก็แบบติดตั้งเสร็จก็ต้องเช็คน็อตนะฮะ เช็คทุกอย่างนะครับผม โอ้โหต่างอย่างเห็นได้ชัด คลิปหน้านะครับผมก็ ผมจะเอารถนะฮะไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ต้องบอกเลยว่าสุดกว่านี้แน่นอนนะครับรอบหน้าผมจะเอารถไปทำอะไรนะครับกดกระดิ่งรอไว้เลยนะฮะ ส่วนวันนี้พี่ยูก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวัสดีครับ